สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมไซมอนกับช่วง Get Idea วันนี้ผมมาอยู่ที่ The Series Udomsuk 29 สถานที่แห่งนี้น่าสนใจอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งห้องหรูหรา และระบบ Smart Home Automation เรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วง Get Idea ครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เนี่ยแดดร่มลมตกอากาศกำลังดีครับ และผมได้มายืนอยู่กับเจ้าของโครงการครับคุณกิรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากจะถามถึงเรื่องของทำเลทองแห่งนี้ว่าทำไมถึงได้เลือกสร้างโครงการหรูในทำเลทอง Udomsuk 29 ครับ
อ๋อที่ดินนี้เป็นที่ดินเก่าของทางครอบครัวนะครับเราปล่อยรกร้างมาหลายปีแล้วก็เลยมีความคิดที่จะเอาที่ดินผืนนี้มาพัฒนา
เรียกว่าเราเป็นเจเนอเรชันใหม่ เราก็เลยมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะนำพื้นดินเก่าเนี่ยมาพัฒนาให้เป็นโครงการใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับแถวนี้เรียกว่าทำเลเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนกับใยแมงมุม
ถูกต้องครับ ครับ
การเดินทางสะดวกมากเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ๋อแถวนี้ก็จะทะลุได้หลายซอยนะครับไม่ว่าจะซอยสุขุมวิท101/1 เอง
ซอย 1/1ครับ
ออกอุดมสุขสุขุมวิท103
103ครับ
เอาออกบางนาตรา
แน่นอนเลยนะครับเป็นถนนเส้นหลักนะบางนาตราด
ครับ ครับผมก็ออกศรีนครินทร์ก็ได้สุขุมวิทก็สะดวก
ศรีนครินทร์ก็ได้ คุณผู้ชมครับโครงการนี้นอกจากจะเรื่องของทำเลการเดินทางที่ดีร้านอาหารอร่อยแล้วเนี่ยยังมีระบบ Smart Home Automation ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับระบบ Home Automation นะครับก็คือระบบการควบคุมภายในที่พักอาศัยเรานะครับเราก็จะสามารถ
ครับ
control ชีวิตเราได้ง่ายมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการควบคุมแสงสว่าง ระบบแอร์
ความเย็น
ระบบของ Entertainment ต่างๆไม่ต้องใช้รีโมทหลายๆอันด้วยแล้วอย่างเช่นสมมติวันนี้เราเหนื่อยๆจากการทำงาน
ครับ
ขึ้นรถไฟฟ้ากลับมา
ครับ
อยากให้แอร์ที่ห้องเย็นๆเราอยู่บนรถไฟฟ้าก็สั่งเปิดผ่านสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันเนี่ยครับ
โอ้โหนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมที่ซื้อ The Series นั้นจะได้สิ่งนี้เข้าไปในตัวด้วย
ถูกต้องครับ
เราอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งพาผมเข้าไปดู
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้โหคุณเมื่อกี้ครับผมหาตั้งนานเนี่ย
ครับสวัสดีครับอาจารย์
The Series มันใหญ่มากโครงการเนี่ย
โอ้โหยินดีต้อนรับครับผม
นี่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรที่อยู่หน้าห้องมันเป็นปุ่ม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 
อ่า ตัวนั้นมันเป็นตัว video door phone ครับ
อ๋อ
เอาไว้สำหรับที่ว่าเราดูว่าใครมาหาเรา
หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีแขกมาหาผมที่คอนโด The Series เนี่ย
ใช่
สิ่งที่เขาต้องทำประการแรกคือไปที่ door phone
คือ ถูกครับเพราะ door phone นี่จะติดอยู่ทางหน้าประตูทางเข้าเลย
ไหนๆทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
อ่าใช่ยินดีครับยินดีครับ
ผมชอบอะไรที่มันกดๆจิ้มๆอ่ะ
อ่าครับผม เก่งครับตอนนี้ผมอยู่
เป็นไงครับตัวนี้
สมมติทางนี้อาจารย์มาหาผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมอยู่ห้องไหนถูกไหมฮะ
ครับ อยู่ห้องไหนครับเนี่ย
102ครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าผมก็ต้องลองกดที่ 102
ถูกต้องครับ แล้วภาพของอาจารย์ที่จะผ่านกล้องตัวนี้ไปที่ตัวทัชสกรีนในห้อง
แล้ว อ๋อ
ผมก็จะเห็นว่าอ้าวอาจารย์มาหาแล้วเราก็จะสามารถ
อย่างนั้นเหรอฮะ
โต้ตอบกันได้
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลองทำเลยดีกว่านะฮะคุณไปเก็บไปรอผมในห้องนะเหมือนเราเล่นซ่อนแอบกันนะ
โอเค ยินดีครับเดี๋ยวงั้นผมขอกลับกันเลยครับได้ครับผม ครับ
โอ้โหคุณวิทยเกียรติครับสนุกมากเลย
สนุกมากไหมครับ
คือผมคิดว่าความปลอดภัยนี่สำคัญมากๆเลยทีเดียว
ใช่ครับ จริงๆแล้วนอกจากความปลอดภัยก็มันระบบ Home Automation ที่เราพูดถึงเนี่ยเราทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกหลายอย่าง
เป็นยังไงบ้างครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีที่สกรีนตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดไฟในคอนโดเราได้หมดเลย
ครับ
นะครับนอกจากเปิดปิดไฟเปิดปิดเครื่องปรับอากาศเปิดปิดทีวี
พูดง่ายๆว่า one stop service คือแผงเดียวเนี่ยตอบโจทย์ทั้งห้อง
ถูกต้องครับ แผงเดียวเลยครับ จับอยู่ทั้งห้องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสว่าง
ใช่
ความเย็นความบันเทิง
ใช่ครับใช่ บางท่านอาจจะไม่ชินอาจจะเปิดจากสวิตช์ปกติก็ได้
ครับ ผมว่าเราอย่ามายืนจิ้มกันตรงหน้าประตูเลยฮะ
ครับอย่างนี้เชิญเข้ามาในห้องได้เลยครับยินดีครับผม
ครับขอบคุณครับไปจิ้มกันข้างในดีกว่านะครับ
ครับ
นอกจากความสวยงามของการตกแต่งแล้วเนี่ยในเรื่องของไอตัวที่เรียกว่าเป็น Smart Home Automation เนี่ย
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ไหนลองปิดไฟ
ผมเอาปิดไฟแล้วใช่ไหมบรรยากาศ
ครับ ชอบความมืดโอ้โหมืดจริงๆครับเปิดนะครับหน้าเราไม่หล่อนะฮะ
โอ้โห มืดไหมครับ เดี๋ยว นะครับหรือว่าเราจะเปิดเป็นจุดๆก็ได้นะครับ
นั่นหมายความว่าปุ่มเดียวก็ปิดทั้งห้องก็ได้
ใช่ครับเปิดทั้งห้องก็ได้
หรือว่า จะปิดบางห้องก็ได้
ครับผมยกอย่างผมปิดเป็นโซนไปก่อน
อ๋อปิดเป็นโซน
นะครับผมเหลือไว้แต่
คือคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กเติบโตมากับการจิ้ม
living ใช่ครับจิ้มทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนจะเป็นแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยเขาเรียนรู้การจิ้ม
ใช่
ดังนั้นผมว่าเกือบทุกบ้านแล้วล่ะ
ครับ
ที่เริ่มมีเรื่องของตัวแท็บเล็ต
ใช่ครับ จะเป็นแท็บเล็ตก็ได้จะเป็นสมาร์ทโฟนก็ได้
ครับ
นะครับเราสามารถปรับไซส์ของจอให้เข้าให้เหมาะกับอุปกรณ์ได้เลย
อืม
นะครับนอกจากระบบไฟก็เราสามารถจะควบคุมการเปิดปิดแอร์เปิดปิดทีวี
ใช่โดยเฉพาะคนขี้ลืมหรือคนขี้ร้อน
นะครับ ใช่ ใช่ครับซึ่งระบบอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ในคอนโดเราใช้เป็น
ครับ
ลักษณะของการต่อเป็นผ่าน wireless
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกเราสามารถใช้เป็น VPN
เป็น VPN เข้ามา
ครับเป็น Virtual Private Network สามารถ connect เข้ามาในบ้านในคอนโดเราแล้วสั่งเปิดปิดไฟได้เลย
ครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อ
ครับ
The Series แน่นอนไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแท็บเล็ตคุณจะเชื่อมต่อระบบ
ใช่
Office ไอ Home Automation ไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการติดตั้งการซื้อเนี่ยเราก็มีการทำให้กับลูกค้า
ต้องครับ
โดยตรงผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ระบบของคุณบุญเกียรติเนี่ย
ครับ
มันสามารถไปเชื่อมไปสั่งการกับ อุปกรณ์อื่นๆได้อีกไหม
อ๋อได้ครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่านอกจากระบบไฟเนี่ยนะครับเรายังสามารถยกตัวอย่างเช่นม่าน
ครับ
นะครับถ้าเกิดเรามีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับม่านอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะใส่สวิตช์เข้าไปแล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดม่านได้
อื ม
เราสามารถเซตเป็นลักษณะว่าเรียกว่าเป็นธีมเป็นอารมณ์บ้าน
อ๋อครับ
วันนี้กลับมาอยากจะอารมณ์สบายๆกดปุ่มเดียวม่านปิดแอร์ติดทีวีมา
อืม อืม ครับ คุมได้หมดเลยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดมีเต้ารับที่เป็นไฟฟ้า
คุมได้หมด ได้เหมือนกัน
แล้วก็เรามีตัวเซ็นเซอร์ของเราเข้าไปติดเราก็สามารถควบคุมได้
ใช่ใช่ครับคือต้องเรียกว่าในต่างประเทศหรือแม้ประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย
ครับ
นะครับต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีโมดูลที่เราใส่ไว้สำหรับพวกเต้ารับ สำหรับเขาเรียกว่าเป็นการมอนิเตอร์ว่าแต่ละจุดนั้นเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนใช่เราสามารถเซตใน
อืม ฮะ ไปเท่าไหร่ยังไง
touch screen เราว่าถ้าเกินระบบเกินจำนวนที่เราตั้งไว้ตัดเลย
ครับ อืมหลายครอบครัวอาจจะมีลูกที่กำลังโตแล้วก็เริ่มติด
อืม
Facebook เล่นคอมพิวเตอร์ไม่ยอมหลับยอมนอน
ใช่ ใช่ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าเอาระบบนี้เข้าไปใช้ควบคุมพวกเต้ารับที่มีเซ็นเซอร์
อืม ได้เลยได้เลยครับ
3 ทุ่มปิดไฟห้องลูกปิดไฟคอมพิวเตอร์ลูกจบเลย
ปิดไฟ จบเลย
ลูกไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
ไม่มีสิทธิ์ครับ
ยกเว้นเข้ามาเปิดสวิตช์เอง
ถูกครับ
โอ้โหนี่อย่างนี้เรียกว่าคุณผู้ชมครับพ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดที่อยากจะควบคุมพฤติกรรมของลูกก็สามารถที่จะนำระบบ Smart
ใช่
Automation ตัวนี้นะครับไปใช้งาน
ได้ครับผมขออนุญาตเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือว่าในส่วนของพวก
ครับ
motion sensor ก็สามารถเอามาติดได้
ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างยกอย่างเช่นเราติด motion sensor ไว้ตามทางเดิน
ครับ
เดินผ่านมาปุ๊บไฟติดเลย
อืม
ไม่ต้องมาคอยเปิดไฟ
ครับ
ยกอย่างเช่นอย่างห้องอย่างสองห้องนอนมีห้องคุณ พ่อแม่กับห้องลูกกลางคืนลูกร้อง
ครับ อืม
คุณแม่เดินออกมาปั๊บไฟติดเลยทางเดิน
โอ้อย่างนั้นก็ได้เป็น motion sensor ไม่ต้องมานั่งกดให้เสียเวลาแค่มีเซ็นเซอร์ผ่านก็จบเลย
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่
ผมถามอีกนิดนึงสิครับ
ครับ
เข้ามาธุรกิจเนี้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วหรือยัง
ก็ในบริษัทที่เขานำเข้ามาเนี่ยก็คือมาประมาณสัก2ปีแล้ว
2 ปีแล้วนะครับ
นะครับแล้วก็ทางผมก็มาเป็นที่ปรึกษาให้ทางบริษัทในการช่วยดูตลาดตรงนี้
อ๋อนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำสินค้าตัวนี้ไปใช้ก็ติดต่อคุณบุญญาเกียรติได้แน่นอนและที่สำคัญก็คือว่ามีโครงการอื่นใช้อีกไหม
ได้ ตอนนี้ก็จะมีอีกหลายประมาณ2-3โครงการที่เริ่มใช้งานแล้ว
2-3 โครงการ ครับ
นะครับบางโครงการขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะอยู่แถวพระราม 2อันนั้นก็จะเป็นโครงการบ้านทั้งโครงการเลยประมาณ40หลัง
อา อา อ๋อเป็นบ้านเดี่ยว40 หลัง
บ้านเดี่ยวใช่ครับ
ถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของโครงการคอนโดมิเนียมผมอยากจะนำระบบตัวนี้เข้ามาใช้ในโครงการผมเนี่ย
ครับ
ราคามันสักประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆผมว่าราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบหนึ่งก็ถ้าเทียบกับพวกสมาร์ทโฟนหรือรุ่น top ๆเนี่ยผมว่าราคาไม่ได้ต่างกัน
อืม อ๋อ
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่จำนวนสวิตช์ก็ดีอยู่ที่
ไม่
ไซส์ของห้องแต่ว่าพื้นฐานแล้วราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ซื้อไปใช้ในบ้านก็ยังได้
ได้ครับได้ถูกต้อง
ใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นคอนโดหรือเป็นออฟฟิศก็ยังได้เลยโอ้เป็นระบบที่เรียกว่าน่าสนใจมากและเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ในยุคปี
ใช่ ถูกต้องครับ
2013-2014 นะครับเพราะว่าระบบนี้ผมมั่นใจว่าจะเข้ามาอยู่ในครัวเรือนของคุณและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเพราะว่าเราเติบโตมากับเทคโนโลยีแล้วในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับปัจจุบันนี้ทุกคนใช้อุปกรณ์เหล่านี้เป็นปัจจัยที่5ไปแล้ว
แน่นอนนะครับถ้าคุณสนใจระบบนี้ก็ติดต่อทางคุณบุญเกียรติได้เลยนะครับผมเชื่อว่าระบบดีๆอย่างนี้รายการอยู่สบายเราอยากจะมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมได้รับรู้และลองใช้ระบบนี้ดูผมมั่นใจว่าคุณจะกลายเป็นคนไฮเทคเป็นน้องๆกับไฮโซ
ครับ ยินดีครับ ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ